จะมากินลู่ของภาคเหนือกันนะคะ นี่ค่ะ เซียงจีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาเซียงจีไปหั่นนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ต้นสาคู
เทน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมี่กรอบอันนี้เลยนะคะ เป็นลู่ที่อร่อยที่สุดในจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ ร้านเนี้ย อร่อยมากๆ แล้วก็จะมีนี้ด้วย เห็นไหมคะ เขาจะให้เรามานิดเดียวนะคะ เราก็ซื้อเซียงจีมาใส่ต่างหากกันไปเลยจ้า นี่ค่ะ เซตเราเซตนี้นะคะ อร่อยมากๆ